ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมายกับแบรนด์ซุปไก่สกัดแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ซุปไก่สกัด
จากทีมชาติไทย ลองก้าวไปเสี่ยงกับลีกที่ใหญ่กว่า อาจจะไม่ใช่ตัวจริงสำหรับเขา แต่สำหรับเราผมว่ามันคือการออกไปเรียนรู้โลกใบใหม่ เหนือจากการออกกำลังกายแล้วต้องดูแลสุขภาพด้วยการ ทานอาหาร แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ด้วย
และแบรนด์
แบรนด์ด้วยดื่มมานานแล้วด้วย
จริงหรือเปล่า
25 ปีตั้งแต่สมัยดรีมทีม
จะถือได้ว่าแบรนด์เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จและในความมุ่งมั่นของพี่โก้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่วันสองวัน
ครับ
มันไม่ใช่แค่เดือนสองเดือน พี่ซิโก้ทีมเด็กๆได้ผ่านอะไรต่อมีอะไรกันมามากมายหลายคนอาจจะท้อแท้หลายคนอาจจะเลิกไปแล้วก็ได้แต่ผู้ชายคนนี้ ไม่ยอมหยุดนั่นเองและเขายังทุ่มเท อย่างไม่หยุดยั้งค่ะ
ต้องขอบคุณน้องๆนักฟุตบอลด้วยเพราะว่าได้เด็กดีเขาเรียกว่าได้เด็กที่มีวินัยและมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็เขาพยายามทุ่มเทในสนาม
ค่ะ
เจ มานี่หน่อยน้อง พี่เห็นเองเพลียๆดื่มแบรนด์สักหน่อย
อ๋อ
พอดีมาเต็มตู้เย็นเลยครับพี่ก็เลยแบบต้องดื่ม
โอเคขอเสียงปรบมือค่ะ เปิดขวดและดื่มแบรนด์ค่ะ
ขอบคุณทางแบรนด์นะครับที่ให้เกียรติซิโก้นะครับเพราะว่าตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เหรอตอบรับทันทีเลยนะครับก็คิดว่า เราน่าจะช่วยทางแบรนด์ในเรื่องของภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เองหรือว่าจริงๆเราเป็นครอบครัวของแบรนด์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วตลอด 25 ปีก็ดื่มแบรนด์มาตลอดอยู่แล้วนะครับจะพยายามมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำต่อไปแล้วก็เพื่อความสุขของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ